สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็กลับมาพบกับแม่องุ่นและน้องบิวตี้เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาแบ่งปันกันเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ช่องของเราก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เราไม่สนับสนุนให้ท่านเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เราสนับสนุนให้ท่านอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลตามรัฐนั้นๆเท่านั้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางของวันนี้กัน เดี๋ยวเราไปตรวจผลรางวัลของเมื่อวานกันก่อนเลย เออไม่ใช่เมื่อวานสิ งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วเนาะ วันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ก็หงายท้องหงายเงิบกันเป็นแถบๆไปเลยนะคะ หงายเงิบเป็นแถบๆเลยนะคะ เรียกว่าหลุดหมดเลยนะคะ ก็แม่ผลออกมาเนาะ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ โอ้ยแม่เจ้านะคะ ไม่ถูกนะคะ ไม่ถูกนะคะ ฟันสองนะคะ แต่มาหลายคนก็ให้สองกับห้านะเป็นตัวเดียวกันเนาะ เออ หลายคนน่ะอาจจะให้สองกับห้านะคะ เป็นตัวเดียวกัน แต่เผอิญว่าองุ่นไม่ได้จับเซตแบบนี้นะคะ ก็เลยงวดนี้ก็เลยเรียกว่าหลุดไม่เข้าเลยนะคะ ของของเราก็จะเป็น สองสองแล้วก็หกหกนะคะ ดันมาออก ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ซะงั้นบน ห้าศูนย์ศูนย์ ล่าง ห้าห้า นะคะ ไปค่ะ ไปกันต่อของวันนี้เลยนะคะ วันจันทร์เนาะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้องุ่นจะเด่นวิ่งรูดนะคะ เด่นวิ่งรูด เจ็ด และ เก้า นะคะ องุ่นจะฟันไปที่ เจ็ด นะคะ ฟันไปที่ เจ็ด อัดไปเลยค่ะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด อัดไปเลยค่ะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะคะ สำหรับวันนี้ ชุดสองตัวก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า แล้วก็ เก้าหก นะคะ ส่วนชุดสามตัวบอกแล้วว่าอัด เจ็ดเก้า เนาะ ก็ต้องเป็น ห้าเจ็ดเก้า สิคะ เนาะ แล้วก็ สองเก้าห้า นะ เจ็ดเก้าหนึ่ง แปดเจ็ดศูนย์ แล้วก็หนึ่งเก้าหกนะคะสำหรับวันนี้ ส่วนชุดสี่ตัวเอาอะไรดี
แม่
จ๊ะ
นั่นอะไร
ผัดหมี่ค่ะ
นั่นนมเบียร์เหรอ
บิวจินได้เหรอ มันเผ็ด ลองชิม หยิบน้อยๆ
นั่นไม่เฮ็ด
ชุดสี่ตัว อันนี้ชอบส่วนตัวนะคะ เจ็ดห้า แล้วก็ เจ็ดเก้านะคะ พอดีมีเด็กน้อยแทรก อันนี้คือชอบส่วนตัวนะ
แม่นั่นเจ็ด
ชอบส่วนตัวนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เซตนี้นะคะ ชอบส่วนตัว เจ็ดห้าเจ็ดเก้า นะคะ เจ็ดห้าเจ็ดเก้า อัด เจ็ดเก้า ไปเลยนะคะ ฟันเจ็ด แล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะ เก้าเจ็ดห้า แปดเจ็ดศูนย์ แน่นอน สองเก้าห้า นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี เฮงๆรวยๆนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมแนวทางของเราในวันนี้เนาะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้าไปชมฮานอยมาแล้วนะคะ สำหรับใครที่เข้าไปชมฮาแล้ว ก็จะเห็นนะคะ เห็นแล้วเนาะว่า องุ่นขูดบัตรให้แล้วนะคะ ทุกคนองุ่นขูดบัตรให้ไว้แล้วเนาะ แล้วก็ใช้บัตรนี้เป็นแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวนะคะ ทุกคนบังเอิญมากเลยนะ คือจริงๆอ่ะ จริงๆองุ่นคำนวณแล้วก็ทำลาวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วแหละ
ไปเล่นรั้ว
แต่ว่าไม่คิดว่าจะมาชนกับอ่าเลขบัตรขูดนะคะ เลขบัตรขูด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะคะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เนาะ ก็สำหรับใครที่ทันฮานอยก็สามารถใช้ไปเป็นแนวทางฮานอยกันได้เลยนะคะ อ่าสำหรับใครที่เข้ามารับชมไม่ทันก็สามารถกดรีเพย์เข้าไปชมย้อนหลังกันได้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมในวันนี้เนาะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ